คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเพื่อนำเสนอคลิปวิดีโอเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเนื้อหาชุดตัวเลขเกิดจากหลักการการเก็บสถิติการคำนวณและการค่าคะเนตามความน่าจะเป็นเท่านั้นใช้อย่างรู้ล่วงหน้าไม่ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนานที่ผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับช่องหวยเด็ด101สวัสดีครับคลิปนี้เรามาดูแนวทางหวยหุ้นไทย ช่อง9และช่องตลาดหลักทรัพย์ประจำวันจันทร์ที่9มิถุนายน2568น2568กันนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับท่านใดที่เห็นชุดตัวเลขแล้วชอบค่อยต่างครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะครับแอดฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องด้วยนะครับพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมในคลิปถัดไปครับแนวทางวันนี้ครับวันนี้แอดให้ฟันเดินไปที่2นะครับ ชุดจบครับวันนี้จัดไป 23, 24, 28, 34, 38, 48ช่องหวยเด็ด101ขอขอพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ